สวัสดีครับพี่น้อง ผมบ่าวเป้ ลำดวนนะครับ สวัสดีทักทายไปยังพี่น้องทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับ กาแฟยามเช้าครับพี่น้อง บรรยากาศอีสานบ้านเฮาทางศรีสะเกษช่วงนี้กะบ่ทันหนาวนะครับเนาะ ยังบ่ทันหนาวอยู่นะครับ กาแฟยามเช้าครับพี่น้อง กะอยู่ทางบ้านตอนนี้กะเมื่อวานกะลมแฮงอยู่นะครับ ตื่นยังน้อพี่น้องนะครับเนาะ ตื่นยังน้อครับ ตื่นแล้วกะทักทายกันนะครับ กด 1 ก็ได้ครับ กด 1 ทักทายกันครับ ก็ได้กะฝากติดตามช่องบ่าวเป้ ลำดวนเลยนะครับเด้อ ว่าได้ยินบ่น้อครับ ได้ยินบ่น้อนะครับ ทักทายยามเช้าครับ ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ